โอ้ย กบ กบตัวบักใหญ่ แผลปิ้งกบมานะ ปิ้งกบปิ้งค่ะ โอ้ย หั่นให้ปลา ให้เป็ดบอกให้ผี
เห็นบ่ป้าไหม อย่าเข้ามาเหมาจ้าไหน โอ้จ้า แต่เขาคนคนที่นี่
เธอหยัง
ป้าไหม จะบอกเขาเอา
นะ เออ
เอาแต่ซุป ห่อเขามาห่อกระเป๋า กระเป๋าปาน เอามา เอาก็เอา เอา
ไหนอยู่ไหน ส้มนะ ส้มหมูอ่ะ
จะเอาแต่เกยมันนี่มาห่อส้มจากอัน เกยมันนี่มาห่อส้มจากอัน เจ้าส้มอยู่มาห่อจากอัน
เฮ้ย แบบนี้แหละส้มเลย
ขาวก็แบ่งไป ขาวแล้วก็ขาว
ปลาดุก ปลาดุกนี่หลายกันโลเนาะ
เอาบ่
ไม่ได้
เขาแก่อยู่ก่อนไม่ได้ ต้องมาก่อน ในฮิต มัดเอาบ่
บ่ ผมเอา
เอาบ่ เอา
แต่นี่กินคอกลางหลาย กินยาก
กลางหลายที่ขาคอ
กินยาก กินยาก ไม่เอาหรอก ได้แล้วนะ มีแต่นั่นไม่เอาให้เรา
กลางหลายที่ขาคอ
เออ
เดี๋ยวเขากิน
อยู่วัดนี่นะ หลายคนอยู่ไหนเนี่ย เพราะอะไร ไม่มาแล้ว
อะไรปลาอะไรนะ ผมเอามาให้นะ แต่หมดแล้วบ่ ปลาปูปลาอะไรอย่างไหนเนี่ย
ฮะ เป๊ก อย่างเป๊กกบ โอ้ เป๊กกบก็มี